ครับสวัสดีครับสวัสดีหมอพานนะครับ
สวัสดีครับสวัสด
ค่ะสวัสดีค่
ผม
ี
ะ
สวัสดี เอฟ ซี น้องนิวทุกคนทุกท่าน
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาหาหมอพานเนาะจะมาแสดงความดีใจแล้วก็มาตามแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี อุ้ยเลขธูปในถาดศูนย์หกใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ นี่จุดวันที่สิบห้า
อ่าศูนย์หก
อ่า
มีมีคนถูกกับหมอพานไหมครับเลขศูนย์หกได้ได้บอก เอฟ ซี ไหมครับหมอพาน
บอกบอกบอก
โอ
อื้ม
บอกบอกในช่องแบบในช่องของไลฟ์สดของหมอกุ๊ก
อ๋อครับแล้วมีทาง เอฟ ซี ทางช่องนี้โทรมาถามบ้างไหมครับหมอพานเลขศูนย์หก
โทรมาถามอยู่ครับโทรโทร้มาถามอยู่
โอ ครับครับแสดงว่าท่านผู้ชมนี่มีโชคมีลาภกับหมอพานเยอะเลยใช่ไหมครับในงวดที่ผ่านมา
ครับผมใช่ใช่
อ่าครับแล้วก็ที่หมอพานให้ไว้เก้าสองด้วยเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็เลขเลขรถไถสามสองแปดโอ้โหถ้าเกิดสามสองเก้านี่จะได้สามตัวโตเลยเนาะหมอพาน
อืม ครับผม
ครับเสียดายเนาะเป็นเลขรถไถของคุณพ่อแต่ว่าลืมไปงวดนั้นที่หมอพานบอกว่าคุณพ่อมาบอกเลขหกศูนย์เพราะว่าเราเราพูดถึงเรื่องเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อเนาะใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ทันได้คิดถึงว่าฝันเห็นคุณพ่อมันจะท่านเคยมาบอกเลขหกศูนย์
อืม อ๋อ ครับครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะออกตัวเก่าเนาะออกตัวที่เคยออกหกศูนย์ที่พ่อมาบอกพี่ชาย
เออ ครับ ครับเพราะว่าเลขตัวนี้นี่คุณพ่อเคยมาบอกหกศูนย์ฝันเกี่ยวกับท่านเนี่ยแสดงว่าเลขจะออกหกศูนย์แน่เลย
อืม
อืม
เราไม่คิดไปว่าแกจะมาบอกตัวเก่า
ครับผมแล้วแล้วเลขตัวหกศูนย์นี่ก็คือบอกบอกในช่องของหมอกุ๊กใช่ไหมครับ
ใช่เพราะช่องช่องไลฟ์ของหมอสกุ๊ก
อ๋อช่องในตอตอใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่
อืม
มันเป็น อั่น พิธีบวงสรวงด้วยหรือเปล่าคะวันนั้น
อันนี้จะเป็นพิธีการบวงสรวงครูบาอาจารย์
ครับ
อืมค่ะ
อ่า
ครับก็เลยจุดขอโชคขอลาภแล้วก็บอกไปทางช่อง
ใช่ ใช่
อืมครับครับผมแล้วแล้วช่องกับหมอกุ๊กนี่ก็คือไลฟ์สดเกี่ยวกับการดูดวงอย่างนี้ใช่ไหมครับหมอพาน
ครับการดูดวงการอ่าเผยแผ่ศาสตร์ภูมิปัญญาชาวบ้านไปด้วยในการปัดเป่าในการเสริมดวงไปด้วย
อ๋อ ครับผมเนาะก็ไปติดตามหมอกุ๊กได้เลยเข้าไปพูดคุยไปกดติดตามไปคอมเมนต์เนาะนะครับไปพูดคุยถ้าเกิดใครอยากรู้เกี่ยวกับศาสตร์ภูมิปัญญาการปัดเป่าการรักษา
อืม อืม อืม
นะครับผมหรือว่าอยากมีโชคมีลาภอยากมีปังเสริมดวงเสริมปังนี้ก็ไปกดติดตามเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนหมอกุ๊กไลฟ์สดเนี่ยก็คือจะพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะเผื่อมีท่านท่านท่านผู้ชมที่แบบสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ให้ไปถามหมอกุ๊กในไลฟ์สดได้เลย
ใช่ ใช่มีปัญหาในชีวิตในครอบครัวของเรามีปัญหาอะไรนะ
ครับ
ไม่มีทางออก
ครับ
ก็มาปรึกษาได้
ครับผม
นะ
เนาะแล้วก็เกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็แบบสุขภาพ
ใช่
ทางด้านการงาน
การงานการเงินของเราเนี่ยแหละไม่ค่อยคล่องตัว
นะครับ อืม ครับผม
ก็จะมาสอบถามกับหมอกุ๊กไก่หลายท่านอยู่
ครับผม
ก็ให้อ่าให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่
ครับ
ให้มีความสุขได้
ครับครับผม
ให้ผ่อนคลายได้เนาะ
ครับผม แล้วก็เห็นหลายท่านเหมือนกันเนาะ โทรมาหาบอกว่าได้มาปัดเป่ากับหมอกุ๊กกับหมอพานแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
นะครับ จะอาจจะไม่ได้โชคลาภในงวดงวดนั้นเลย แต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบทางสุขภาพทางด้านการงานอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืม ครับ ก็จะดีขึ้นนะครับผมไม่น้อยก็มากเนาะไม่มากก็น้อยนะครับท่านผู้ชม
อืม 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 <laughs> บางท่านบอกว่าปัดเป่าเลยไม่เห็นรวยเลยเห็นคอมเมนต์มาเอ้า
เออ ครับ
จะให้รวยได้ไงคุณเคยทำกรรมกรรมเวรมาอะไรกี่ภพกี่ชาติมาแล้วเนาะ
ครับผม
จะให้มาปัดเป่าแค่ครั้งเดียวจะให้รวยเลยมันเป็นไปไม่ได้อ่า
อืม ครับครับผม มันต้องดูที่บุญที่เวรที่กรรมของเราด้วยเนาะ
อืม ใช่ก็ค่อยทำไปเนาะ
อืม ครับผม จะให้ปัดเป่ารอบเดียวเป็นมหาเศรษฐีเลยมันก็ยังไงอยู่เนาะ
ผมคงไม่มีที่อยู่อ่ะเป็นงั้นน่ะ
เออถ้างั้นมันก็รวยทั้งประเทศแล้วนะ <chuckles> ครับ
ใช่ผมคงไม่อยู่ที่นี่แล้ว
ครับผม อันนี้มันก็เป็นแบบเกี่ยวกับความเชื่อเราทำแล้วเราสบายใจ
<laughs> ใช่
เราทำแล้วเรามีความรู้สึกที่ดีอย่างนี้เนาะ
ครับ ใช่ใช่
อืม นะครับ
เราเน้นความสบายจิตสบายใจของเราก่อน
ครับผม
แล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมาเองเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็คือทางหมอพานกับหมอกุ๊กน่ะไม่ได้ให้แค่เกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับการปัดเป่าโชคลาภก็ให้ถูกด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็เท่ากับของหมอพานนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยในงวดที่ผ่านมา
อืม
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเลขธูปก็ศูนย์หกแล้วก็เลขความฝันเก้าสอง
ใช่ อืม
อืม ถ้าเกิดไปตัดนี้ก็จะถูกเก้าสองตรงๆเลยนะครับ
อืม ใช่
อืมค่ะ
แต่ว่าเกือบถูกสามตัวนะครับท่านผู้ชมเลขรถไถของคุณพ่อสามสองแปด
อืม
โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับถ้าเปลี่ยนจากแปดเป็นเก้านี่ถูกสามตัวตรงๆเลยนะครับผม
<laughs>
แล้วทีนี้หมอพานล่าสุดนี่ก็ฝันใหม่แล้วใช่ไหมครับเมื่อคืนเนี่ย
ครับฝันแบบ ก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันเอ๊ะถ้าน้องนิวมาจะเอาให้เอาเอาตัวเลขอันไหนให้น้องนิวเนาะ
อ๋อ
เมื่อคืนก็ฝันเฉยๆเลยอืม
อ๋อพอตกดึกมาฝันเลย
ใช่ฝันฝัน จะจะสว่างแล้วล่ะตอนนั้นก็จะสว่างแล้ว
อ๋อ ครับ
ก็มาฝันฝันว่าเห็น อ่าคนเฒ่าคนแก่ที่เสียชีวิตไปเนาะ
ครับ
มีพ่อมีปู่มีทวดมีตามียายที่เสียไป อ่ามารวมตัวกัน
อืมค่ะ
ครับ
อ่าก็มาเหมือนกับว่าจะมา อ่าอยากจะมาได้บุญได้กุศลด้วยหรือเปล่าเพราะว่าทางหมอพานพุทธศิลป์แล้วก็แม่หมอกู้ไก่ก็สวดมนต์ทุกวัน
ครับ
อ่าเจริญภาวนากันทุกวันก็อยากจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลด้วย
ครับ
อ่าอยากมาขอบุญอืมแต่เราก็แผ่ไปให้ทุกวันนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม
อืมแต่สงสัยจะอยากมาให้โชคด้วยมั้ง
อ๋อครับ
ค่ะ เพราะว่างวดเมื่อกี้คุณพ่อก็มาเข้าฝันเนาะ
อืม อืม
เออใช่ๆ
ค่ะ
อืมก็เลยมากันหลายท่านเลย
ใช่มา
ก็คือส่วนใหญ่เป็นแต่คนที่สูงอายุมีอายุเยอะใช่ไหมครับหมอพาน
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วมาทำอะไรครับในความฝันที่หมอพานเห็น
เหมือนกับว่ามาแบบ มันมีงานอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแกมาแกจะมีมีงานมีงานสังสรรค์หรืองานบุญอะไรนี่แหละแกมาร่วมแสดงความยินดีด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
มาแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อ
หน้าตาสดชื่น
ครับ
สงสัยได้อิ่มบุญกับพวกเราที่เคยทำมา
อืม ครับผม
แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้เนาะ
ครับ
ตั้งแต่ละวันเราก็จะสวดมนต์เจริญภาวนานะเพื่อจะสร้าง เขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจอ่า
อ๋อ
เป็นที่พึ่งทางใจให้กับอ่าท่านผู้ชมหรือว่าใครที่มาปัดเป่ากับเราหรือเสริมดวงกับเราเนี่ยเราจะขอเราจะให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มแล้วก็จะเชิญเข้ามาทำพิธีด้วยกัน
อ๋อ
ในการทำพิธีเราก็จะให้มานั่งสมาธิเจริญภาวนาแล้วก็รับอ่าเขาเรียกของ
ครับ อ๋อ
อ่าคาถาที่เป็นมงคลให้แก่กับชีวิตของเราให้มีจิตใจที่มันอ่าสบายจิตสบายใจขึ้น
ครับ ครับผม
อ่าเพื่อจะไปต่อสู้ในชีวิตประจำวันของเราอ่า
อืม ครับผม
อืม
ก็คือหมายถึงคนที่อยู่ในกลุ่มของหมอพานเนาะ
อืม
นะครับ ก็คือทุกครั้งที่ทำพิธีอะไรต่างๆ ก็คือคนในกลุ่มก็จะได้ร่วมพิธีไปด้วยแบบนี้
ใช่ใช่
นะครับผม ก็จะได้มีบุญมีโชคลาภวาสนาด้วยกันนะครับ
ใช่
ทุกครั้งที่หมอพานกับหมอกุ๊กทำพิธี
อืมเขาเรียกว่าบุญมาบุญสัมพันธ์กัน
นะครับ บุญสัมพันธ์กันนะครับเนาะ
ใช่
แล้วเกี่ยวกับที่หมอพานนิมิตฝันในลักษณะนี้ส่วนตัวหมอพานคิดว่าเป็นอะไรครับ ที่ฝันเกี่ยวกับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่มารวมกันอย่างนี้ครับ
อ๋อบรรพบุรุษถ้าเป็นบรรพบุรุษเนี่ยมันจะเป็นถ้าตีเป็นตัวเลขก็ บรรพบุรุษก็ของของสูงเนาะที่เขาเคารพบูชาก็ตีเป็นเก้า
ครับ ครับ เก้า
อืม ตีเป็นเก้าแต่ขณะที่
อืม
ที่ญาติผู้ใหญ่ที่จะกลับแล้วน่ะ
ครับ
ที่มาบอกมาแสดงความยินดีด้วยแล้วอ่า แกก็บอกตบท้ายไปด้วยนะนะว่า
อ๋อ
มีตัวเลขบอกด้วยอ่า
อ๋อ ครับ
ตบท้ายไปให้ด้วยว่าหกสาม
หกสาม
ใช่
อื
อ่า
ม ครับ หกสาม
อืมถึงเวลาแกจะกลับปุ๊บแกก็บอกว่าหกสาม อืม
อ๋อ ครับหก
อืมค่ะ
อืมหกสาม
สาม อืม
แกบอกหกสามใช่ไหม
ใช่เห็นเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยว่าหกสามเลย
ครับ ครับ แต่คนแก่ก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว เหมือนที่หมอพาน
อืม
ค่ะ
ตีเลย
อืม
คนแก่ก็เก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าที่
แล้วที่ตอนคุณพ่อเสียใหม่ๆแล้วพี่ชายพี่พานฝัน คุณพ่อก็มาบอกตรงๆอย่างนี้เลยใช่ไหมคะศูนย์หก
ใช่บอกตรงๆเลยศูนย์หกตรงๆเลย
อืมค่ะ
อืม ครับ
พี่ชายก็บอกว่าวันงานอยู่ก็ไม่ได้ซื้อ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแต่เป็นแบบบรรพบุรุษหรือว่าปู่ย่าตายายทวดของหมอพานนี่แหละครับ
อืม ครับ
ใช่ไหมครับที่หมอพานฝันเห็น
อืม ใช่ใช่
อืม ครับ เป็น เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
อืมครับ
หรือจะไปตัดอะไรก็ได้หกสาม
ครับ เก้าหกสาม เป็นเก้าสามหกสาม
อ่าอ่า
อย่างนี้ได้เนาะหมอพานเนาะ
ได้ได้
ค่ะ
อืม ครับ ก็ก่อน
แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกมาแข็งๆก็คือหกสามแม่นบ่ค่ะ
หกสาม แมน
อืม
อืม
เห็นชัดๆเลยว่าหกสามควรจะไป
ครับ ครับ ก็คือใน ในความฝันนี่เหมือนจะมางานกินเลี้ยงหรือว่ามางานสังสรรค์อะไรสักอย่างใช่ไหมครับหมอพาน
อืมมาแสดงความยินดีอะไรสักอย่าง
อืม ครับ มาแสดงความยินดี
หรือจะมาแสดงความยินดีว่าเราจะถูกหวยกันหรือเปล่า <laughs> เราจะถูก
เออ
อืม
เลขกัน
ครับผม
ค่ะ
หรือเปล่า
ครับ
อ่า
ตัวหกสามนี่บ่จักเนาะค่ะเนาะ
เออครับ
อ่า อืม
ไม่แน่อาจจะมาแสดงความยินดีกับลูกกับหลานว่าจะมีโชคมีลาภ
อ่า
ค่ะ
มีงานใหญ่
อ่า อ่า
นะครับผมในอนาคตเนาะ
อ่า
ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม อืม แล้วก็หมอพานก็เลยว่ามีความรู้สึกเกี่ยวกับเลข เลขของปู่ท่านที่ว่าให้ไว้ตั้งแต่รอบก่อน
ใช่
เลข ศูนย์เจ็ดสาม ใช่ไหมครับหมอพาน
ครับใช่ใช่หกศูนย์ศูนย์เจ็ดสามนี่ก็ยังไม่ลืม
ครับ ทำไมทำไมล่ะครับผม
ยังไม่ลืม
ทำไมถึงหมอพานชอบเลข ศูนย์เจ็ดสาม ครับ
เพราะมันเป็นอะไรที่บังเอิญมากนะ
ครับ
ที่ที่เราขณะที่เรานึกถึงทวดที่ตายไปอ่ะเออที่เสียไปอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเราไปเปิดไปเจอพอดีอ่ะ
ครับ
ไปเจอไปเจอพอดีกับตะกรุดที่แล้วก็มีเป็นตะกรุดแล้วก็มีแบงค์ยี่สิบติดกับตะกรุดไว้แม็กใส่ตะกรุดไว้เลยนะ
ครับ
เราไปขี้ออกก็ไปเจอเออเราก็ชงดอ่าเราก็คิดในใจว่าโอ้อาจจะใช่อาจจะปู่จะมาบอกโชคบอกลาภหรือเปล่า
อืมครับ
เราก็ยังฝังใจอยู่อืมยังฝังใจเพราะว่าเชื่อมั่นปู่ทวดเนี่ยชอบเล่นเลขมาก
ครับผม ครับ
อืมค่ะ
ซื้อทุกงวดไม่เคยขาด
เออ
อ่าจะถูกหรือไม่ถูกกูต้องซื้ออ่ะแต่ก็ถูกบ่อยด้วยนะถูกบ่อยด้วยในการเสี่ยงโชคของแก
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
ก็คือว่าปู่ทวดนี่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ
ใช่
หมอพานก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นปู่ทวดท่านที่มาบอกหมอพานเนาะ
อืมใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ตกดึกมานี่ก็ฝันจริง ๆ ด้วย ฝันเกี่ยวกับบรรพบุรุษ
อืม
เกี่ยวกับปู่ย่าตายาย อย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม รวม ๆ นี่ในความฝันมากันเยอะไหมครับหมอพาน ที่ ที่เห็นในความฝันนะครับ
เยอะเยอะเยอะอยู่ประมาณสักเกือบสิบคน
อ๋อ
ญาติญาติเก่าๆที่ท่านได้เสียบรรพบุรุษที่เสียไป
อืม แต่ว่าในฝันนี่คือเสียชีวิตหมดทุกคนเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่หมดทุกคนเลยมาหา
คะ
อืม ครับ เออ ก็สื่อได้นะเลขตัวนี้ ศูนย์เจ็ดสาม
อืม
ว่าอาจจะมี
อืม
ค่ะ
ศูนย์แน่นอนงวดนี้
อืม
นะครับ เพราะว่าหมอกุ๊กกับหมอพานเนี่ยต่าง ต่างคนก็ต่างเห็น ฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
อืม ครับ ก็ไม่แน่เนาะ อาจจะไม่หนีเลข ศูนย์ นะครับ
ค่ะ
อืม ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
นะครับ ครับ แล้ว แล้วเกี่ยวกับช่องของหมอกุ๊กเนี่ย มี มีเวลาที่ไลฟ์สดแน่นอนไหมครับ หรือว่าไลฟ์ ไลฟ์เป็นยังไงครับหมอพาน
ส่วนมากจะไลฟ์สดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงถ้ามีมีมีผู้ชมเข้ามาเยอะก็เลยไปสักบ่ายหนึ่งจาก
อ๋อ
สิบสาม ถึงสิบสามนาฬิกา
อืม อ๋อ ครับ ก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสามนาฬิกา
ใช่ประมาณนั้น
อืมครับผม
ถ้าไม่มีใครเข้ามาดูก็ก็จะลงก่อนเวลาก็มี
ครับ ก็จะลงก่อนเวลาเนาะ
อืม
นะครับ ยังไงถ้าท่านผู้ชมอยากรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปศาสตร์แห่งการปัดเป่า หรือว่าอยากจะเสริมดวงเสริมปังเนาะ
อืม
นะครับ ให้ ก็ให้มาติดต่อ ก็คือหมอกุ๊กเนี่ยจะถามตอบนะครับมีเกี่ยวกับอะไรเหมือนกับประมาณว่าดูดวง
ใช่ อืม อืมมามาปรึกษากันดีกว่ามาปรึกษาชีในชีวิตประจำวันของเราทำยังไงมันจะดีทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ยังจะดีไหม
เนาะ เออ ๆปรึกษากัน เออ ครับผม ครับผม
อ่ามามาปรึกษากันดีกว่าเนาะ
ครับผม เนาะ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยาก อยากจะสอบถามเกี่ยวกับ อืม ที่มาที่ไปของอะไรนี่ก็ไปติดต่อทางแอปตอตอเนาะ
ใช่
แอปตอตอนะครับผมช่อง
อ่าหรือ
ช่องอะไรนะครับผม ช่อง ช่องอะไรนะครับหมอพาน
แม่กุ๊กไก่อะไรนะยานทิพย์
แม่กุ๊กไก่ยานทิพย์นะครับ ในช่องตอตอเนาะ
อืม
นะครับผม ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดแนวทางเนาะ
อืม อืม ใช่
นะครับ ว่ายังไงก็เดี๋ยวอีกสัก สี่ห้า วันเนาะเดี๋ยวจะ
ค่ะ
อืม
มาตามแนวทางของหมอพานอีก นะครับ
ก็ฝันดีเพิ่มเติมนะคะเนาะ
อืม
อืมครับแล้วจุดธูปจุดธูปขอปู่ชีวกนี่ท่านก็ให้แม่นเหมือนกันเนาะ
ใช่มันมันก็ให้แม่นขนาด
อืม
เออ
ค่ะ
เอ่อคุณแม่ที่ว่าบูชาไปเนาะ
ครับ
ไปบูชาก็ยังได้ก็ยังปัง
ครับเออ
อันนี้เป็นเลขสามตัวแต่ว่าตัวกลางนี่คือเหมือนลบออกเนาะค่ะ
อืม ใช่
เหลือแต่เลขศูนย์กับเลขหก
เออ เป็น
อืม
อืมพี่นิว
ศูนย์หกแขนๆเลย
ส่วนส่วนมากท่านจะให้สองตัวนะ
ค่ะ
เออ
เออส่วนมากท่านให้สองตัวแต่ว่าไปตัดเอาเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมจะอืม
เออก็คือจุดธูปนี่ศูนย์หกแขนๆเลยนะครับจุด
ใช่
ค่ะ
วันเลขออกแต่ว่าหมอพานนี่ก็คือตั้งใจจะจุดจะจุดแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็
อืม
เอฟ ซี ทางช่องเนาะ
อืม
อืมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนนี่อยากจะบูชาบูชาธูปของหมอพานกับหมอกุ๊กไปจุดเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี่ก็ได้เหมือนกัน
ได้ได้ได้
เนาะเพราะว่ามีคุณแม่หลายท่านเหมือนกันนี่บูชาไปจุดแล้วก็เฮงถูกกันหลายท่านเหมือนกันเนาะ
อืม อ่ะ ใช่ใช่
อืม หลังจากถูกนี้ก็ไม่ลืมหมอกุ๊กกับหมอพานก็ได้ส่งข้าวปลาอาหารมาให้
ใช่ครับ
นะครับผม
ค่ะ
เนาะโอเคนะครับยังไงก็ขอขอบคุณหมอพานมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางความฝันนะคะเก้าหกสามแล้วก็ศูนย์เจ็ดสามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อืม